คุณผู้ชมทราบไหมคะเดือนที่แล้วเนี่ยกระทรวงศึกษาธิการประกาศออกมาชัดเจนเลยค่ะว่าอยู่ระหว่างการศึกษาเพื่อปรับปรุงหลักสูตรแกนกลางที่จะให้เด็กๆได้เรียนหนังสือกันค่ะสาระสำคัญอย่างหนึ่งจะแก้ปัญหาการอ่านไม่ออกเขียนไม่ได้ของเด็กไทยซึ่งก็ไปพบปัญหานี้ทั้งๆที่เด็กอยู่ในระบบการศึกษาด้วยอะไรจะเป็นตัวช่วยที่สำคัญที่จะเร่งพัฒนาศักยภาพการศึกษาให้กับเด็กไทยได้คิดยกกำลังสองเรื่องนี้กับดร.สมเกียรติตั้งกิจวานิชประธาน TDRI ค่ะอาจารย์ถ้าแก้หลักสูตรแกนกลางได้เด็กไทยจะเรียนดีขึ้นได้ไหมคะ
ก็เป็นกระดุมเม็ดแรกนะครับที่ทำให้เด็กไทยเรียนรู้ได้เร็วขึ้นเพราะฉะนั้นก็เชียร์นะครับให้กระทรวงศึกษาธิการปรับหลักสูตรนะครับใหม่โดยเร็วเพื่อให้เน้นความสามารถเน้นสมรรถนะเน้นทักษะของเด็กนะครับแทนที่จะเน้นความรู้การท่องจำอย่างปัจจุบันครับ
ทีนี้ทำไมอาจารย์ถึงอยากจะให้มีเทคโนโลยีหรือมี AI เข้ามาเพื่อตอบโจทย์ปัญหาการศึกษาล่ะคะ
อย่างแรกเลยนะครับคงยอมรับกันก่อนว่าการศึกษาไทยมีปัญหาเรื่องคุณภาพจริงๆเพราะมันยืนยันครั้งแล้วครั้งเล่านะครับโดยเฉพาะการสอบพีซ่านะครับซึ่งสอบกันทุก3ปี
ค่ะ
และรอบล่าสุดนะครับเราก็จะพบเลยอย่างที่คุณพรวดีพูดไว้คณิตศาสตร์นะครับเด็กเกินครึ่งไม่สามารถประยุกต์ใช้คณิตศาสตร์ได้การอ่านเด็กจับใจความไม่ได้เกินครึ่งครับนี่คือวิกฤตแล้วตัวเลขความไม่สามารถใช้การได้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆในการสอบแต่ละครั้งครับจึงถึงจุดที่ว่าแล้วเราจะทำกันยังไงเพราะถ้าปล่อยแบบนี้นะครับต่อไปเด็กมีทักษะไม่พอ AI เข้ามาจะตกงานจากเทคโนโลยีหรือต่อไปเกิดการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศไม่ว่าคนทำเกษตรอุตสาหกรรมบริการก็จะต้องอยู่ในโลกใหม่และต้องปรับตัวให้ได้ถ้ามีความรู้มีฐานทักษะไม่แน่นพอก็จะไม่สามารถปรับตัวได้ครับเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่เมืองไทยก็คือทำยังไงให้เด็กเรียนรู้ได้ดีขึ้นและคงหนีไม่พ้นว่าทำยังไงให้ครูต้องเก่งขึ้นด้วยครับทีนี้ครูที่ว่ายังจะเป็นครูแบบเดิมหรือจะเป็นครู AI อันนี้ก็เป็นโจทย์ให้คิดกันได้ครับ
คุณครูก็บอกว่าบางโรงเรียนเนี่ยพอที่จะมีทุนทรัพย์ในการพัฒนาให้ครูเก่งได้ค่ะแต่บางโรงเรียนครูหนึ่งคนเป็นทุกอย่างของเด็กๆเลยค่ะถ้าเช่นนั้นแล้วเราจะทำยังไงให้คุณครูมีศักยภาพที่ดีขึ้นได้คะ
ก็ต้องเป็นสิ่งที่เห็นใจครูด้วยเหมือนกันนะครับเพราะว่าในแต่ละห้องเด็กส่วนใหญ่เรียนรู้ด้วยความเร็วไม่เหมือนกันภาพที่เห็นนี่นะครับเป็นภาพของอินเดียนะครับซึ่งมีการเก็บข้อมูลมาแล้วก็พบว่าเด็กที่เรียนป .6 นะครับควรจะมีทักษะเหมือนกับเด็กป .6 จริงๆปรากฏว่าทั้งชั้นของอินเดีย30กว่าคนมีทักษะป .6 เพียง1คน2คนที่เหลือเป็นทักษะระดับป .5 ป .4 หรือแม้กระทั่งทักษะระดับป
ค่ะ
.1 ครับลองนึกดูครับว่าตอนป .6 มีทักษะแค่ป .1 แล้วพอขึ้นม .1 ม .2 เรียนไปเรื่อยๆเขาจะเรียนทันได้ยังไงเพราะฉะนั้นโจทย์ใหญ่ของการศึกษาทุกประเทศรวมทั้งประเทศไทยด้วยก็คือแต่ละห้องมีเด็กเรียนอ่อนมีเด็กเรียนเก่งถ้าเป็นการสอนแบบสอนทั้งห้องเหมือนกัน เด็กเก่งก็จะเบื่อนะครับและเด็กอ่อนก็จะเรียนไม่ทันอยู่ดี
ค่ะ
จึงเป็นโจทย์ที่ต้องคิดกันว่าทำอย่างไรให้มีการสอนตรงกับความต้องการและก็ความเข้าใจของเด็กแต่ละคนนะครับซึ่งถ้าทำได้ไม่ว่าใช้เทคโนโลยี AI นะครับก็มีการศึกษาพบว่าจะได้ผลตอบแทนการลงทุน ถึง 70 เท่า คือลงไปบาทหนึ่งได้ผลตอบแทนกลับมา
อืม
70 บาท เพราะว่าเด็กเก่งขึ้น วันหลังก็จะประกอบอาชีพได้รายได้ดีขึ้น และต่อให้ไม่ใช้เทคโนโลยี แต่ใช้วิธีอื่นนะครับ ก็ยังมีผลตอบแทนสูง 50-60 เท่าอยู่ในระดับนั้นเลยครับ เพราะฉะนั้นการให้เด็กทุกคนเรียนให้ทันเป็นเรื่องที่สำคัญอย่างยิ่งครับ
ค่ะ แต่พอเราพูดว่าเราต้องทุ่มเทคโนโลยีลงไปเพื่อการศึกษาเนี่ยมักจะสร้างห้องคอมพิวเตอร์แจกแท็บเล็ตแจกเครื่องมือซะมากกว่าค่ะในความหมายของอาจารย์คำว่าการใช้เทคโนโลยีเข้ามาคือเครื่องมือตัวไหนคะ
สุดท้ายปลายทางนะครับก็คือตัวบทเรียนที่เด็กจะได้รับนะครับส่วนตัวแท็บเล็ตตัวคอมพิวเตอร์เป็นเพียงเงื่อนไขจำเป็นต้นๆนะครับและเงื่อนไขแบบนี้เนี่ยทุกวันนี้ง่ายขึ้นเพราะเด็กแต่ละคนนะครับเดี๋ยวนี้เริ่มมีอุปกรณ์ต่างๆเราจะเห็นในช่วงโควิดนะครับแม้ว่ายังไม่ครบทุกคนก็มีจำนวนมากขึ้นแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสเอาเทคโนโลยีมาใช้ปฏิวัติการเรียนรู้จึงเกิดขึ้นได้ในสหรัฐอเมริกากำลังเกิดการทดลองใหญ่นะครับโดยนายซาลมันข่านนะครับผู้ก่อตั้ง Khan Academy ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่เปิดให้เรียนรู้ได้ฟรีนะครับที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งในโลกครับ ที่ผ่านมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จสูงมากเพราะว่าคนที่ไปเรียนกับเว็บไซต์ของ Khan Academy นะครับมีผลการเรียนดีขึ้นแต่ตอนนี้กำลังจะก้าวไปอีกขั้นหนึ่งก็คือจะเอา AI มาใช้สอนนักเรียนแบบตัวต่อตัวคือให้แชทบอทคุยกับนักเรียนแล้วให้นักเรียนค่อยๆเรียนรู้ไปแชทบอทจะไม่บอกคำตอบนักเรียนแต่จะกระตุ้นให้นักเรียนคิดเป็นต้นนะครับอีกการทดลองหนึ่งของ Khan Academy ก็คือเอา AI นะครับชื่อ Khanmigo ตัวนี้แหละเอามาช่วยครูในการเตรียมการเรียนการสอน
อื
มี2 วิธีวิธีที่เอามาสอนนักเรียนตัวต่อตัวถ้าจะมาใช้เมืองไทยผมก็ยังวิตกกังวลเล็กน้อยเพราะถ้าเกิด
ม
AI ยังไม่เก่งพออาจจะสอนอะไรผิดพลาดไปได้เกิดปัญหาได้แต่ถ้าเอามาช่วยครูเตรียมการเรียนการสอนผมคิดว่าจะเป็นวิธีที่จะได้คำตอบที่ดีที่สุดเพราะว่าเด็กจะได้เรียนรู้จากครูที่เก่งขึ้นและอาจจะได้เรียนรู้กับ AI ในโอกาสต่อไปด้วยครับ
AI จะสร้างบรรยากาศให้เราอยากเรียนได้มากกว่าคุณครูไหมคะ
เอาตัวอย่างวิชาที่ถือว่าน่าเบื่อมากที่สุดวิชาหนึ่งของเด็กไทยคือวิชาประวัติศาสตร์ครับเพราะว่าประวัติศาสตร์กลายเป็นวิชาของคนที่ตายไปแล้วพศที่ผ่านไปแล้วนะครับมันเป็นเรื่องอดีตมันไม่ผูกพันอะไรกับปัจจุบันเลยนะครับแต่
ค่ะ ค่ะ
Khan Academy ได้ใช้ AI และทำให้เกิดการดึงดูดเด็กๆเข้ามาเรียนได้เช่น ให้ AI เป็นแชทบอทสมมุติว่า AI คือจอร์จวอชิงตันประธานาธิบดีคนแรกของสหรัฐนะครับแล้วจอร์จวอชิงตันออกมาบอกว่าเธออยากรู้อะไรฉันยินดีถ่ายทอดประสบการณ์ในยุคของฉันให้เธอฟังหมดเลย นักเรียนก็อาจจะเข้าไปถามได้ว่าท่านประธานาธิบดีเคยตัดสินใจเรื่องสำคัญอะไรโดยไม่มั่นใจหรือเปล่า
อื้อฮือ
จอร์จวอชิงตันที่เป็นแชทบอทก็ตอบนะครับว่าก็มีตัดสินใจหลายครั้งที่ตัวเองก็ไม่แน่ใจเพราะการต้องนำทหารจำนวนมากไปสู้เพื่อประกาศเอกราชกับอังกฤษนั้นเป็นภาระที่หนักหน่วงท่านก็สงสัยตัวท่านเองอยู่เหมือนกันแต่ท่านก็มั่นใจว่าสิ่งที่ท่านทำเป็นสิ่งที่ถูกนี่คือแชทบอทพูดหมดไม่ใช่จอร์จวอชิงตันตัวจริงนะครับแต่การเรียนประวัติศาสตร์ไม่ใช่การเรียนเรื่องข้อเท็จจริงแต่เป็นการเรียนเรื่องกระบวนการคิดและการที่ใช้แชทบอทมาจำลองสถานการณ์นะครับช่วยทำให้ประวัติศาสตร์เป็นวิชาที่มีชีวิตกลับมาแล้วก็ได้รับความนิยมครับ ตัวอย่างนี้จึงบอกกับเราว่าเราสามารถทำการเรียนให้เหมาะกับเด็กแต่ละคนได้ในเวลาเดียวกันทำให้มันสนุกได้ด้วย
อืม
และ จะมาใช้กับประเทศไทยเราก็จะเห็นว่าถ้าเราไม่พัฒนาข้อมูลของเราเลยเราก็จะได้เรียนจอร์จวอชิงตันเราจะไม่ได้เรียนอยุธยาสุโขทัยเพราะฉะนั้นก็เป็นตัวชี้ว่าถ้าเมืองไทยอยากจะเอา
ค่ะ
AI มาใช้คงต้องออกแรงในการพัฒนาตามหลักสูตรของไทยที่ควรจะเป็นคือเน้นทักษะเน้นสมรรถนะเหมือนกันด้วยครับ
ดูจะเป็นทางออกที่ดีเลยค่ะอาจารย์เรามีปัญหาเรื่องของการเหลื่อมล้ำการศึกษาอย่างมากถ้า AI เข้ามาน่าจะช่วยให้ปัญหานี้มันหายไปด้วยได้หรือเปล่าคะอาจารย์
น่าจะมีส่วนช่วยได้ครับแต่อย่างที่คุยกันนะครับถ้าเอามาใช้เมืองไทยขั้นแรกผมอยากให้เอา AI มาช่วยครูนะครับช่วยทำให้ครูเก่งขึ้นนะครับแล้วครูมีวิธีการคิดในการออกแบบการสอนดีขึ้นซึ่งครูของไทยบางท่านทำได้แล้วบางท่านยังทำได้ไม่ค่อยเก่งสักเท่าไหร่มาช่วยบอกกิจกรรมอะไรต่างๆที่จะช่วยดึงดูดความสนใจนักเรียนแล้วการเรียนการสอนยังเป็นครูสอนอยู่แต่ครูเตรียมตัวมาดีขึ้น
อื ม ค่ะ
ยังไม่ใช่เอานักเรียนไปเจอกับ AI ซึ่งยังมีข้อผิดพลาดเหลืออยู่นะครับและอย่างที่พูดกันครับถ้าอยากจะให้ใช้ได้กับเมืองไทยแปลว่ารัฐบาลนะครับหรือองค์กรต่างๆในประเทศไทยคงต้องออกแรงมาพัฒนาตัวเนื้อหาที่เป็นภาษาไทยและตามหลักสูตรตามบริบทของไทยแต่ต้องเป็นหลักสูตรที่เน้นทักษะเน้นสมรรถนะไม่ใช่หลักสูตรที่เน้นท่องจำอย่างที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน และทาง TDRI กับองค์กรจำนวนหนึ่งก็กำลังพูดคุยกันอยู่ครับว่าเราจะหาวิธีพัฒนา
ค่ะ
AI เพื่อมาช่วยพัฒนาเด็กไทยต่อไปได้อย่างไรครับ
เผลอๆเราอาจจะได้ฐานข้อมูลด้วยซ้ำไปนะคะว่าเด็กไทยตอนนี้เนี่ยมีความเก่งมีจุดด้อยอยู่ตรงไหนที่ต้องเร่งพัฒนาด้วยนะคะ
การเอา AI และระบบข้อมูลสารสนเทศมาใช้ส่วนใหญ่ก็จะได้ประโยชน์จากการเก็บข้อมูลและไปวิเคราะห์พัฒนาระบบต่อได้ด้วยครับ
ค่ะขอบคุณอาจารย์มากค่ะ